สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเซลไม้แล้วก็เซลแนนนะครับพี่แนนเราอยู่กันในงานมอเตอร์โชว์พี่แนนครั้งที่เท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ครับผม ครั้งที่43ครับ
โอเค ชื่องานว่าบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับผม
นะครับมอเตอร์โชว์นะครับกับทีมงานนะครับต้องบอกว่าอลังการมากเนี่ยแค่ประตูทางเข้าก็โก้แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบรนด์อีซูซุวันนี้นะครับว่าในบูธเนี่ยเรามีรถโชว์กี่คันพี่แนน
ครับ ใช่ครับ
งานเนี่ยมันมีวันที่อะไหรถึงวันที่อะไรนะฮะ
มีตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่3ครับผม
โอเคแต่ของเราก็คือจะมาประจำการคอยบริการให้ตั้งแต่วันที่2นะครับซึ่งเป็นวันเสาร์
ใช่ครับ ครับผม
นะครับก็อ่ะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราพากันไปดูรถในงานกันเลยดีกว่าไปโอ้โห
ได้ครับ
let's go โอเคครับพี่แนนก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับกับมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งชื่อก็คือบางกอก
ครับ ใช่ครับ ครับ
International Motor Show
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับครั้งที่
43
43 นะครับก็อยู่กับบูธอีซูซุนะครับพี่แนน
ครับผม ครับ
วันนี้เรามีรถมาโชว์กี่คันฮะ
มีทั้งหมด จะมี V-Cross มี4คันครับแล้วก็มีกระบะปกติ4คันครับมีมิว4 คัน
ครับผม
X Series 2คันครับผม
โอ้ก็คือ 14 คันต้องบอกว่าเราขนรถทุกรุ่นมาให้ลูกค้าได้ชมในงานจริงๆ
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแต่ทีนี้ไฮไลท์ของเรานะครับพี่แนน
ใช่ไฮไลท์
จะเป็นรุ่น V-Cross
ใช่
ซึ่งจะเป็นคันที่เขาเรียกว่า modify มา
ใช่ครับ
นะครับ
ตกแต่งเพิ่ม
ถูกต้องแล้วก็จะมี mux ที่
อ่า
modify มาเหมือนกัน
ใช่เป็นแบบแต่งสายซิ่ง
นะครับ ถูกต้องงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ V-Cross ก่อนนะครับที่
อ่า ครับ
modify มาคันแรกนะครับไปกันเลย
ได้ครับ
โอเคครับพี่แนนก็มาอยู่กับคันแรกของเราเป็น V-Cross นะครับที่ modify มานะครับนี่เดี๋ยวให้
ครับ ใช่ ครับผม ครับ
คุณลูกค้าคุณผู้ชมดูนะครับนี่หลักๆแต่งมาเป็นกระจังหน้านะครับชุดกันชนหน้ากระจังหน้า
ครับ ครับ
นะครับล้อจะเป็นล้ออลลอย KMC พี่แนนนะครับขอบ 18 นะครับเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าความเท่แล้วก็จะมีล้อเป็นยางของโตโย
โหตัวนี้ อืม ครับ อืม
เขาบอกว่าเหมาะกับการที่เอารถไปออกออฟโรดหรือว่า 4x4 นะฮะคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนี่ฮะ
ใช่ โหนี่ติดมาหมดเลยเนี่ยสติ๊กเกอร์
ใช่ เปลี่ยนบันไดข้างด้วยเขาบอกว่าข้างๆก็จะมีนะครับเป็นตัวเมนูนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะเอาอะไรไม่เอาอะไรนะครับก็ดูจากรายละเอียดตามนี้ได้เลย
ครับ ครับ อืม โหนี่
ในงานเรามีอยู่แล้ว
เอาใจใส่ลุยนะเนี่ย
ใช่ต้องบอกว่าคันนี้ ไปได้ทุกพื้นที่
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้ V-Cross ของเราครับขึ้นชื่อเรื่องการลุยเข้าป่าเข้าเขาเข้าสวนอยู่แล้ว
อืมเหมาะสำหรับคนที่ชอบไปกางเต็นท์
สายแคม
อ่า
ปิ้งนะครับ
กำลังนิยมเลยตอนนี้
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยนะครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรที่
ครับ
modify นะฮะไป
อ่ะเอาครับน้องไม้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าตัวนี้
ครับผม คันที่2นะที่ modify มานะครับ
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวพี่เนยแนะนำคันนี้
อันนี้มีเปลี่ยนอะไรบ้างก็ที่เห็นเลยก็จะมีเนี่ยครับ
หลักๆเลย
ฝากระโปรง Kevlar นะครับที่เปลี่ยนมาครับผม
โอ้บอกว่าฝาคาร์บอนกำลังมาแรงตอนนี้ลาย Kevlar นะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราด้านนี้ครับด้านข้าง เนี่ยครับก็จะมีเปลี่ยนล้ออันนี้เป็นยางของโตโยครับเป็นขอบ 18 แต่นี้เป็นงานแท้นะครับตัวนี้
โห
ถ้าเรียกกันเลยเนี่ยเขาจะเรียกว่าลายทีก้านยก
ราคาน่าจะแพงอยู่นะพี่แอนคันนี้
เมื่อกี้ที่พี่แอบดูมาน่าจะมีประมาณ130,000
โอ้ นี่ล้ออย่างเดียวนะฮะ
ใช่ล้ออย่างเดียว
นี่ไงเรามีรายการของแต่งอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดู
ใช่มีรายการอยู่ครับและนี่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันกระจกข้างก็เป็นฝาครอบ Kevlar
ของมอนต้าช็อปนะครับต้องบอกว่าของแบรนด์นี้ลูกค้าติดใจกันเยอะนะฮะ
ครับ ใช่แล้วรู้ไหมว่า พวกมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่แต่งทั้งคันเลย
ผมว่า ผมเห็นแล้วพี่แนน
เอาเห็นแล้ว
270,000นะครับโอ้โห
เกือบ 280,000
ต้องบอกว่าก็ตีไป300,000แล้วกันโดยรวม
โอ้โหพอๆกับเงินดาวเลยเนี่ย
แต่ต้องบอกว่าจริงๆรถเราเดี๋ยวนี้คนก็นิยมที่เอามาแต่งกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่งซิ่งกันนะครับอ่ะโอเคอย่าไปเสียเวลาเดี๋ยวพาไปดูคันสุดท้ายนะครับอันนี้ไฮไลท์ของจริง
ครับผม ใช่ อันนี้ทีเด็ด
นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปอยู่หน้าเวทีเลยพี่แนน
ครับ
โอเคครับพี่แนนคันสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าคันนี้อลังการงานสร้างมากนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับจะเป็นรถสีเหลือง
ครับ โหสุดยอด ครับ
นะครับต้องบอกว่าชุดแต่งคันนี้จัดเต็มนะครับร่วมเกือบ 400,000 เหมือนกันนะครับ
ครับผม
มาที่ล้อแม็กก่อนเลยงานคอสมิกนะครับจะเป็นงานไทยโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูรายการชุดแต่งพี่แนนนี่
ครับ ครับผม
ต้องบอกว่าเป็น Kevlar รอบคัน
ครับ
โอ้โหพี่แนน ลองดูราคาผมเห็นแล้วยังตกใจ
เกือบ350,000
โอ้โหชุดแต่งก็บอกว่าจัดเต็มมากสำหรับงานนี้นะครับก็สำหรับให้ลูกค้าเข้ามาได้ดูได้เลยนะครับก็หลักๆคันที่เป็น
ครับผม ครับ
modify ชุดแต่งก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรานะครับไปแนะนำโปรโมชั่นกันอีกทีนะฮะตอนจบงานอีกทีนะครับ
ได้ครับผม ครับผม
โอเค
อ่ะโอเคครับผมก็วันนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
ครับผม
การที่ว่าเราพามาดูงานมอเตอร์โชว์
พามาดูรถต้องบอกว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับมอเตอร์โชว์ครั้งนี้พี่แนน
ครับผม ครับ
นะครับต้องบอกว่าเราขนรถมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
14 คันทั้งหมดนะครับต้องบ่อกว่าครบทุกรุ่น
ใช ครับ
นะครับสามารถก็เข้ามาดูได้นะฮะก็ฝากงานไว้หน่อยพี่แนนงานมีตั้งแต่วันที่อะไหรนะฮะ
ครับผม มีแต่วันที่23ครับผม
ถึงวันที่3
ใช่ครับ
เมษายนนะครับแต่ของเราอะอีซูซุนครหลวง
ใช่ครับผม ครับ
จะมาประจำการนะครับคอยต้อนรับลูกค้าวันที่
2 ครับผมใช่เป็นวันหยุดด้วย
2เป็นวันเสาร์ นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดว่างๆหรือว่าอยากเช็คแคมเปญนะครับก็
ครับผม ครับ
โทรเข้ามาหาเราหรือวันที่
ครับ
2 ก็ walk in เข้ามาหาเราก็ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เลยนะครับ
ได้ครับ ใช่ครับผม
ก็ผมจะเป็นเซลล์ไม้
ครับ
แล้วก็เซลล์แนนนะครับคอยรอต้อนรับอยู่นะครับ
ครับ ใช่
เดินมาก็ถามหากันเลยเซลล์ไม้อยู่ไหน
ครับผม
นะฮะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันวันที่2นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ครับ ครับได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวไปพบกับความสนุกอีกทีวันที่ 2 โอเค
ได้ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ